ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อดอนระยองเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่ 22 ตุลาคม 68 ลาวพัฒนาออก 684 918ครับเลขล่างก็ออก49เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อดอนระยองงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้องเนาะ ครับ วันพุธที่ 22 ตุลาคม 2568 ลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง บนล่างวิ่งลูด5กับ6 5กับ6กับบ่มาจากตัวเนาะพี่น้องเนาะ5161 ออก18นะครับ อ่ะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ ครับ เป็นผู้มั่วบ่พี่น้องหรือจังใดเป็นน้ำตาพ่อแต้มบ่หรือจังใดคือมั่วๆ ครับ ลาวพัฒนาพ่อดอนระยองนะครับ ครับ บนล่างนะพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด 8 กับ 9 จับคู่เด่นพี่น้อง 86 88 นะครับ 96 99 นะครับ ครับเลขสี่หางพี่น้องพ่อเพิ่นเน้นให้ที่ 88 หลักเก้า 96 นะครับ เนาะ ก็มี86 96เนาะพี่น้องเนาะ 86 68 8 โอ้ 96 69 88 99ก็บ่ได้กลับยากเนาะพี่น้อง ครับส่วนเลข3ตัว 6 8 8 896นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอางวดนี้มัก ตัวใดก็พิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ ครับวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม 2568 ลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง บนล่างวิ่งลูด8กับ9ครับเด่นเนาะพี่น้องเนาะจับคู่เด่น 86 88 96 99 เน้น 88 96 นะครับ เลข3ตัวกับ6 8 8 8 9 6นะครับ ครับพ่อมันโทรมาบอกเมื่อเช้านี่นะพี่น้อง นะครับ พ่อดอนลาว8กับ9ครับ86 88 96 99 8 6 8 8 8 9 6เลข3ตัว นะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ครับที่ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม